น้ำมาทับไปเลย
เอออันห้องน้ำตะกี้มันก็ใช้ได้แต่ว่าล่มเอาไปวันเนี้ย
เออตะกี้เอาสังกะสี
โดย
เออ
อ้อมไว้
ตะกี้แล้วเอาสังกะสีอ้อมไว้นะละบ่าว
เออเออเออ
บอกพ่อเฒ่าเออแม่น
สังกะสีอ้อมไว้แล้วบาดนี้น่ะลมมามันละพัดยั่วไปเลย
มันไปเลย
อ๋อบ่แม่นปูนเนาะ
แม่นไม่จะเอาไม้สี่อันมาอ้อม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คนน่ะไปหลีใส่สักคนน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ว่า ลงบ่ได้แล้ว
ว่าพื้นว่า
มาเจาะมาผ่าบ่เห็นหอนาซ้ำ
อืม
ขึ้นมาก็
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่เรือนสองตายายพี่น้อง
มาแล้วไพ่ บ่ได้ไป
มาเพื่อลง
แม่น
มาแล้วเลาไปไสก็บ่รู้ เลาไปหาอยู่หากิน
ไปหาหน่อไม้หน่อมันตามห้วยตามห้อง
อืม
เขามาบอกว่า
อืม ชะนีใจดีก็เลยเอาแนวกินมาให้เลา
สิไปหอดไซเลย
เรียกว่าเพื่อนกว่าอยู่ทั้งนี้ต้อง
บ่เห็นซ้
แล้วบาทรอเกี่ยว
ไปเบิ่งของเขากับเพอเวอร์คือกัน
โดยสงสัยบ่เห็น
เห็นแล้วครับ
บ่เห็นดอกเรามาหากิน
เขาบ่เป็นมือใหม่
ำก็ตกกันดีครับ
งัวเด้
มื้อนี้แม่น้องดำก็มาพี่น้องเอ้ย แม่บักขอด เจ้หนวด
โดย
มา
มายามอาเพิ่น
มายามอาพาบ่เห็นอาอาไปหากิน
อืม
แต่จะได้มา
เราไปหากินอยู่
กำลังสิมาอั่น
ยาม
กำลังสิมาเว้า
นา
อั่น อิหยังเกาะ สิ่งที่บ่ทันเปิดเผยหั้นนะเนาะ
โดย
เราถ่ายคลิปมาก็ถ่ายมาหลายคลิปแล้ว
โดย
แต่ยังบ่ทันเปิดเผย
ยังบ่ทันได้รู้ว่า
ว่า เออ เป็นหยังเป็นหยัง
โดย
หั้นนะว่า
ที่ไปสาเหตุ
เออ เป็นญาติไผเป็นอิหยังหั้นนี่นะ
โดยว่าจะนั่งแห้งป่ะ
เป็นน้องของพ่อ
สรุปแล้วน่ะยายนั่น <laughs> เป็นน้องของ เป็นน้องของพ่อ
น้องของพ่อ
อั่นแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เป็นน้องของพ่อ อั่น เจ้หนวดหั้นแหล้ว
โดย
น้องสาวแท้แท้นี่
น้องสาวก็เลยว่าทางนี้ก็เลยฮอด
อืม น้องสาวแท้แท้พ่อแม่เดียวกันเดะเนาะ
พ่อแม่เดียวกัน
แม่น
อืม
พ่อเดียวแม่เดียว
น่ะ พ่อเดียวแม่เดียวกันพี่น้องเอ้ย
อันไปแหว่เฮือนกันตึกนัวทงเนี้ยกันยังได้แบ่งกันพี่น้องแม่น้อง
อืม
เออ
ดำก็บ่มีดอกหักแบ่ง
เลาเลาก็ไปแว้ตลอดบ่
ไปตลอดอยู่
มามื้อนี้ผัด ผัดบ่เห็นเลาพี่น้องเลาไปหากิน
เป็นอันมักพริกเปียกนัว
เหลือแต่ตาทางหลัง
เฮ็ดแต่ตากับหลาน
มื้อนี้มีโอกาสมาขึ้นเรือนชะนีซื่อซื่อดอก จั่งได้มา จั่งได้มีโอกาสมานี่
โดยแม่
ที่
มาแวะ
น้องดำก็ได้
จริงก็ เขาเจ้าก็ปิดบ้านบ่ให้ไป
แม่น้องดำกับเจหนวดก็ได้
อือ เขาเจ้าบ่ให้ไปไสแล้วล่ะ
ก็เลยมีโอกาสมาเจอกันแต่กี้ก็ไปทางไผทางมัน ก็บ่ได้ค่อยมาซุมลุมกันปานใด
เป็นอา เป็นอาของเจ๊หนวด เพราะว่าเป็นน้องสาวของพ่อ น้องแท้แท้นี่แหละ ก็ ก็หลายคนก็ที่ติดตามเรามาก็น่าสิรู้เนาะว่า อั่น แม่น้องดำน่ะเป็นลูกครึ่ง เอี้ยงเอี้ยงมาเด้อเอี้ยง เอี้ยงมาแม่ นี่นี่นี่เขาไหลเพิ่นมา
อุ้ย
เขาไล่มัน
ตายฝัด
นกป่าไล่มัน
อืม
ลงไปลูกลงไป
เออ
อุ้ย บัดนี้นะฮู้จักตายคักเนาะเมื่อกี้นะบินไป โอ้ย
เมื่อกี้บินหนีเผินใจฮอด
แม่นแม่น้องดำน่ะเป็นลูกครึ่งนะพี่น้องเอ้ยครึ่งไทยลาว
อืม
อืม
บ่แม่นครึ่งเขมรบ่
แบบแบบอีมีหั้นแหละอีมีก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวคือกัน
เขมร
เอาบ่
อืม
เอาหากะฮู้ได้นี่
เออหาก็ฮู้ได้นี่
เอ้าก็พ่อนางเป็นคนอัน ฝั่งพุ่นเด้อ
คน
บ่
ลูก
อำเภอ
เออ
ครึ่งลูกครึ่ง
อำเภอกุดกระ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เพิ่ง
อืม แม่น้องดำกับลูกครึ่งคือกัน
ไอ้ก็ว่าพี่วะ
ไทยลาว
ขึ้นนั่ง
มันอยากฮัก
เออขึ้นมานั่งพี่นั่ง
ขึ้นมานั่ง
อำเภอกุดกระปุ้น
มันบ่ฮักดอก
โอ้ยเราก็ยังนั่งได้เป็นยังเขาจะนั่งบ่
บ่อัน
บ้าน
บ้านได้เกาะ
บ้านโนนสว่าง
อำเภอ
อำเภอกุดกระปุ้น
โอ้ยอุบล
อุบล
อืม
พุทธกระปุ่นนะอุบล
พี่น้องก็แสดงว่า
อ่า
พ่อคอยทำอำนาจเจริญ
อ่า
เออ
เออ
ก็แสดงว่ายายอัน อัน ผัวเราเนี่ยเป็นคนลาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายายนะเราเป็นคนไทย เป็นคนอุบลเดิมทีนะ
เราเกิดอยู่พุ่นแล้ว
เราเลยย้ายถิ่นฐานมาพี่
ยายนี่นะเราเคยเกิดอยู่พุ่น
ตากระตุกมาพี่
อืมอืมอืมเกิดอยู่ไทยเนาะ
โดยแล้วมานำแม่เรา
แม่น
<coughs> อืมอืม
อันนี้ก็เกิดอยู่พุ่นแหละ
อืม
มาน้ำมาน้ำ
เท่า
ถิ่นฐาน
มูลมั่งเพิ่นก็มีอยู่พุ่นน่ะ
แม่คือกัน
ไทยเบิดแหละ
อื
โดยพระธรรมแม่ไทยอยู่ฝั่งไทยเบิด
ม
ตาโนกับ
พอ
นายโฮม
โอ้ยมาเว้าใกล้ๆนะกลัวตา
มามาว่าใกล้ๆพี่มามา
ตามานั่งมานั่งเฮียงร้านนี่ตาเอ้ย
พี่พี่มานั่งทางนี้ก็ได้
ว่านี่นั่ง
บ่ให้แล้วนั่งฮะ
นี่นี่
เออนั่งนี่นั่งนี่
นั่งนี่ก็ได้นี่
เออนั่งหั้นแล้ว
ยับมาฮบซะนี่ก็ได้
เออนั่งหั้นแล้ว
อืม
โอ้มันชี้ฮัก
บ่ฮักดอก
ฮัก บ่ฮักดอก
สบายดี
มันฮัก
ก็เลยสิมาเว้า จากที่เรามาอั่นถ่ายคลิปหลายมื้อหลายวันก็หลายเทื่อแล้วเนาะเราก็มาถ่ายเราก็บ่เคยเว้าว่าเออเลามาแต่ไทยเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เราบ่ทันเว้าตัวนี้นะ
โอ้
เออแบบนั้นบอกนะ
คือเราเรามาโอ้
เออ
เรียบ
พอดีอั่นเจออั่นแม่น้องดำก็เลยว่าคิดว่าเออของแม่น้องดำก็เป็นอั่นเป็นหลานเนาะหลานสาวเพราะว่าอาเพิ่นเด้ผู้นี้นะ
อยู่ตำบลโนนสว่าง
อืม
เออบ้านโนนสว่างเนาะ
อยู่อำเภอกุดกระปุ้นอยู่อุบลราชธานีประเทศไทยพู้นเด้อ
ตำบลโนนสว่าง
โดย
จะแม่นเลิศเลอ
เดินเลิก เลิกเฉย
อำเภอกุดกระปุ้น
บ่ได้
อ๋อ
ไปแต่เหิงเติบแล้วได้เศร้ากว่าปีเลย
ปกติน่ะไปเกี่ยวข้าวอยู่พู้น
แม่น
อืม
พุ่น
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างตลอด
เศร้าเศร้ากว่าปีแล้วบ่ได้ไปนี่
เจ้หนวดเลาแฮ่งก็ไปตลอดแหละ แถวนั้นนะ
ไปอยู่เมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปคือโควิดเข้ามาเลยบ่ได้ไป
เนาะ คือคุมื้อนี้มันบ่ค่อยได้ไป
มันปิดโควิดเขาเจ้าบ่ให้ข้ามไปข้ามมา
อืม เสียดายเนาะพี่น้องบ่ได้ฟังจากปากของยายเอง
แม่น
ร้านนั้นหญ้าโจมหญ้าโฮม
อืม
อยู่อัน
โอ้ยังจำได้เนาะ
อยู่อัน
โอ้เพิ่ นย่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้องจำได้อยู่แล้วแหละ
อืม
อยู่บ้านโนนสว่างนั่นหญ้าอันโจม
โดย
อืม
ลุงอิหยังก็ลุงภูคำใบมันนั่นแหละ
เออ คันนั้นเพิ่นนั้นได้เบิ่งคลิปก็คือสิเนาะโอ้ยหลานเขาว่า
กับอั่นแม่ของเจ๊ต้อยหั้นเดะผู้หนึ่งนะ
แม่น
เจ๊ต้อย เจ๊ต้อยที่เห็นในคลิปเราที่เราเอิ้นบ่อยบ่อยน่ะหลายคนน่าสิ
อันนั้น อันนั้นลูกสาวหลาเพิ่นอันนั้นน่ะ
อ๋อ
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวหล้า
ผู้หลา น้องหลาเพิ่น
อ๋อ ๆ ๆ เดิมทีเลาก็เป็นอั่นคนอุบลหั้นแหละพี่น้อง
แม่แก้วแม่คู
โดย
สุมป่าปีแม่นเบิดแหละแถว
เลาก็ย้ายมาอยู่พี้
มานำแม่เบิดเกิดอยู่
นั้นน่ะอยู่ตำบลโนนสว่างน่ะ
อือๆๆอือ
พุ่นเบิด
ๆๆ
มันเกิดอยู่ไทย
ก็มาขึ้นเป็นสำมะโนครัวอยู่พี้เนาะ
โดย
แม่น
ลุงก็มา อั่น แต่ยังน้อยพู้นบ่ หรือแนวใด
ก็มาแต่ยังน้อยพู้นแหละ
อืม
คงมานำแม่
เออ
แม่เอามา
อือ ๆ ๆ
มาแต่น้อยพู้น
พ่อเพิ่นบ่มีมีแต่แม่
อืม
เที่ยวมือคุปีเราอยู่นะ
แม่เพิ่นเลี้ยงลูก
อืม
เราพามือคุปีอยู่
ก็แม่นหั้นแหละ แต่กี้ก็ไปทำ ทำการทำงานอยู่พู้นเด้อ
ไปเกี่ยวข้าว
เออ เกี่ยวข้าวดำนา
แม่น
รับจ้าง
โดย
แม่น้องอันแม่น
เพิ่นสิพาเมือบ้านเก่าเพิ่น
นั่นน่ะแม่อันพี่ซังแม่เจอัน
อยู่ใต้
แม่เจ๊ต้อย
บ่เจอันนี้นะเจพี่ซัง <laughs> ลืมซะ
เจ๊ไส
เจ๊ยัง
ก็ไปคือกันไปเลยเลยเจพี่ซังลืมซะแหละ
ลืมสื่อแล้ว
ไผ
เดี๋ยวนี้นะ
บ้านได้
บ้านได้
เจ๊เจ๊จะเจ๊บ้านใดเพื่อสิคิดออกนำ
อำมาลานี่บ่
โอ้
ทุกทุกคนเลยล่อล่อฟังว่าเจ๊ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
จักแม่นเจ้อิหยัง
อ้าปากโป่งๆล่อฟังก็บ่
เอาหมาโคก
มีหลายเจ้แท้
ก็บ่ออกเจ๊จักเทื่อ
หั้นแหละ เราก็ว่าสิมาเล่าสู่พี่น้องฟัง
เรียกมา
พอดี อั่น
เรียก
ยายเพิ่นบ่อยู่
ประสบอ่ากับแม่ แม่น้องดำมาขึ้นเรือนชะนีก็เลยพากันแวะมาเบิ่งว่า ก็เป็นอาเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อาแท้แท้อันนี้ของ ของน้องพ่อแท้แท้ มันก็สับไปวนมาแถวนี้เนาะ
โดย
เว้าแล้วแล้วก็ได้ เอ้อ
สรุปแล้วก็ตระกูลเดียวกัน
อืม วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้
เวียนไปเวียนมาอยู่
อือ มื้อนั้นก็บ่เห็นบ่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ อั่น พ่อน้องดำมา อั่น
มาปลูกเฮือน
มาเออ มาม้างมาปลุกอิหยังช่วยหั้นเดะ
โดย
หั้นแหละ จักหน่อยเพิ่นสิสงสัยว่า เอ้อ อิหยังคือจั่งซั้นจั่งซี้นะ
พอนางดำเป็นหลานเขยเพิ่นเอามา
อือ พ่อน้องดำเป็นหลานเขย
หลานเขยเขาเจ้า
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่แข็งแรงส่ำนี้ได้ยัง เลายัง อั่น ไปหากินได้เบิ่งซุ ย่างพออั่นเซเซน่ะเออ
ถ้าบ่ไปก็บ่ได้กินเฮ็ดจั่งใด
มาก็เศร้าเมื่อยเศร้าเงามาแล้ว
ชีวิตประจำ ชีวิตประจำวันต้องเป็นแบบนี้นะ
อือ <laughs>
บ่หาก็บ่ได้กิน
แม่น บ่หาบ่ได้กิน เพิ่นสิเทคานแล้ววะตรงนั้นน่ะ
แม่นแล้วเพิ่นสิเท
เทคานแล้วก็ใส่หน้าต่างเนาะ
ผู้ใดก่อ
เอาเมื่อคืนนี่อยู่แนวใดพ่อใหญ่ หือ ฝนตกแรงแรงน่ะนะ
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่พู
นี่นี่นี่
โอ๊ย แรงอะไร
นี่จูนนี่นั่น
บึ้มบั้ม
บ่อยทั่วอยู่
สังเกตเบิ่ง
บึ้มบั้ม
อันนี้
เออจูนเอาแล้วมันหัวก็จูนเอาแล้ว
สังกะสีแล้วตาบตาบตาบอยู่ มันหัวแล้ว
เออ
ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้บ่ไหวจูนจูนตัวนี้เอาอ่ะ
สอด
เออ
คืนนี่ก็ไหว
แห้งแค่นั้นแต่บ่เฮิงเนาะ
หายเติบได้คืนนี่ก็ได้เปียกปึ๊ด
แรงอีหลีใดเมื่อคืนนี่นะ
อืม
มีแต่มีดใหญ่ๆ
อือ
เห็ดก็ออกแล้วได้
เดี๋ยวก็
เฮ็ดหยัง
เห็ดบดเห็ดบด
อิดแต่ว่า
เออ
ก็พ้นยามันก็เลยโอ้
เห็ดบดก็ออกแล้ว
อืม
หมาก็จ่อยๆ
โอ
สงสารห้มาจังเลยว่าซั้น
อาการ
จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งคนทั้งหมา
คนก็อดมาก็อยาก
อือ
คนก็อดมากันเนี่ย
คนก็หิวหมาก็อดคือกัน
อดทั้งหมาทั้งคนนะคะเนี่ย
อ่า
และบ่อนนอนเลา นี่ก็ได้
กับหลานชายเพิ่น
สังเกตเบิ่งฝนตกแล้วก็สอดสอดสอดจังสีใส่มองได้หัวแล้วก็สอดใส่
อืม
กับหลานชายเรา
มันย่อยลงมาบ่ได้เลาก็สอดลัดไว้เนาะ
อืม
<laughs> หั้นน่ะ
สุดท้ายจักมันแล่นเฮาใส่หน้ามันก็ได้
เออ มันก็สิแถวนั้นแหละ
แล่นใน
ให้สังกะสีมันอันเลนไว้
อืม
นะนะ
ว่า
จะไปหาไล่นกแนวบ่ไล่แท้
โอ๊ยเสียดายบ่เทบ่เห็นยายเดะเนาะพี่น้อง นั่นแหละเนาะพี่น้องความเป็นมาก็ ก็
เยี่ยม
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่อันนั้นบ่
มี ส่ำนี้แหละ
เพิ่นว่าเขาสิบินบ่ได้อีบ่
แล้วบ่าวเอื้อนนั่นไงเอี้ยง
แต่บ้า ให้มันไล่โลด หมาชั้นต่ำ <laughs>
เออ เพิ่นสิว่าเขาสิบินบ่ได้
อืม
เอี้ยงกระจอกอยู่เด้
อืม
เขาขึ้นไปง่อยง่าเทิง
ก็
ถ้า
น่ะเพิ่นสิ
คือก็คือ
ขึ้นมาหาฉันฉัน
ขึ้นบ่ได้
ยายน่ะเป็นคนอุบลนั่นล่ะพี่น้อง
ก็ไป เออ
เนาะ แต่ว่าเลาก็มาอยู่ตั้งแต่น้อยเลาก็เป็น
อุบลราชธานี
เป็นคนลาว
แน่
แต่ว่าเดิมทีเลาก็เป็นคนไทยหั้นแหละ
พี่น้องก็อยู่พู้นแหละตำบลโนนสว่างพู้นแหละอำเภอกุดกระปุ
อืม เป็นคนลาวแต่ชื่อของลาว แต่เลือดเนื้อเลาก็เป็นคนไทย <laughs> เออ
เป็นคนไทยคือเก่า
อยู่ตำ เอ่อ อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นเนาะ
แม่นตำบลโนนสว่างอำเภอกุดกระปุ
เออ
อะไรหามึงดูญาติพี่น้องเลา ลางเทื่อญาติพี่น้องเลาเบิ่ง
ซุมอิหยังป้าปีบ่นั่นล่ะลุงครูคำใบ
นี่นี่นี่หันหน้ามาพี่ ญาติพี่น้องเลาอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นนั่น อยู่บ้านหยังเกาะ บ้านโนนสว่างเด้เนาะ
ตำบลโนนสว่างซุมป้าป
บิดหน้าตายี
บ้านหยังเกาะ
บิดหน้าตาย
โนนสว่างโนนสว่าง
บ้านโนนสว่าง ตำบลกุดข้าวปุ้นบ่
แม่น ตำบลโนนสว่างนั่นแหละ
เออ ตำบลโนนสว่าง
โนนสว่างตำบลโนนสว่าง
เออเป็น
อำเภอกุดข้าวปุ้น
อำเภอกุด
อำเภอกุดกระปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง
เคยไปเกี่ยวข้ารับจ้างอยู่แถวนั้น
คนอุบล โดย
ญาติเพิ่นชื่อแนวใดแหน่
แม่น
ไหลลงนะฮะมาเราเลย
แล้วก็ ป้าปี
ก็ช่างมันเนาะ
อาปี
แล้วก็ลุงครูคำใบแหน่แล้ว
เวียนหานก
เป็นครูบ่
ก็จำบ่ได้แหน่ก็หลาย
ไหลลง
เพิ่นเป็นครูบ่
แม่นแม่นเพิ่นเป็นครู
อ่ะอันเคยอัน
อืม
ลูกชายเพิ่นก็ชื่ออดชื่ออดนี่แหละ
นั่นอยู่บ่ เรายังมีชีวิตอยู่อยู่บ่
ชื่อโอ๊ต
อดอดอดนี่แหละ
เพิ่นเป็นครูจั่งว่าเกษียณแล้วบ่จัก
ยังยัง
ยังสอนอยู่
ยังสอนในตอนน่ะ
อ๋อ โอ๊ย ตอนนี้ย้านเกษียณ
ตอนนี้
ตอนนี้
แล้วแหล้ว <laughs>
ว่าตอนนี้ว่าตอนนี้ว่ายัง
ก็สิปลดแล้วบ่จักแล้วตอนนี้หกสิบ
เออ
ยังอีกแล้ว
ปีเลยเนาะ
เกษียณแล้วแหล้วคิดว่า
ก็สิปลด แม่นเพิ่นเกษียณแล้วแหละ
ไปหา
หั้นล่ะ ญาติพี่น้องเพิ่นก็อยู่ อั่น
บ่ฮู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ว่า
กุดข้าวปุ้นเบิดพี่น้องเอ้ย
ซุมป้าปี
บ่ได้ติดต่อ
เอื้อยฮูเอื้อยแอบแม่นเบิด
นั่น นั่น อย่าให้เจ้หนวดไล่เด้อ เบิดหมู่บ้านหั้นเนาะ
คนบ่บ้าน
แม่นเบิด
<laughs> เออ ของไป ไปตลอดเนาะแต่กี้เนาะ
โดยแต่พ่อเพิ่นอยู่เพิ่นก็ไปตลอดโดย
โดยโดย
อืม
แล้วก็
พ่อเพิ่นเสียเลย
เรือนเพิ่นก็อยู่แคมเรือนนั่นบ่าวเทียน
อืม
ร้านขายของเรือนหลังใหญ่เพิ่นน่ะก็ได้
บ่ได้ไปจักปีละ
ประมาณสิบปลายกว่าปีนี่แหละ
น่ะเมื่อขยายบ้านแล้วเนาะ
ของเราก็ประจำอยู่แต่กรุงเทพ เจ้หนวดก็เราก็ขึ้นมา
แต่ว่าพ่อใหญ่นะเราก็ไป
ไปกว่าปีเลย
แล้วพาอันแม่สนีไปอยู่บ้านเด้
เอื้อยฮุ้งเอื้อยแอ้มันนั่นแหละ
อืม
พาเพิ่นพาแม่สนีไปบ้านเพิ่นค่ะบ้านเก่า
อืม อือ ๆๆ อืม
แม่สนีก็ไปแล้วไป
ไปแวะทางนาหว้านี่ได้คันไปก็ได้
ไปเสียดายอันตรงไร่ตรงนาที่ว่าแม่ใหญ่เราขายไปแล้วนะละบ่าว
แถวบ้านนาหว้าใหญ่
แม่น เข้าไปทางนาหว้าแล้วก็เลี้ยว
สะวนบรรณการ
อืม อำเภอปทุมราชพี่น้อง แถวนี้
แม่ใหญ่นะขายแล้วก็ฮุบลูกมาเมือง
แม่น เข้าไปแล้ว
โอเคพี่น้องเอ้ย
ลาว
มื้อนี้ก็มาก็บ่ได้เจอยายซ้ำเนาะ
เขาว่ามีแต่หน้าหน้าแม่ใหญ่เบิดเด้อ
ยายก็
แม่นพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้เว้า
บ่อยู่
แม่
กัน
ยายก็ไปหากิน
ไปยืนเบิ่งว่า
ถ้าแม่นได้เว้ากันนี่ก็เพิ่นก็สิเว้าบ่เป็นคือว่านั่นแหละ
เพิ่นก็จะได้แต่เงือกหัว
อ้อ
<laughs> ก็คือเขียน
<laughs> ก็ได้แต่หลานนี่แหละเว้าให้ฟัง
จังหวัดอุบล
เดี๋ยวมื้อนี้จักว่าสิได้ออกมาอีกบ่จักหรือจั่งใด พังเบิ่งซะก่อน
ทำมื้อตอนบ่ายบ่
อืมปะ
ออกมาแล้วนะ
เมือเรา
ฮะ
สบายดี
ลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องสบายดี
ลาพี่น้องพี่น้อง
อืม ทั้งเมืองนอกและเมืองนาภายในประเทศและก็ต่างประเทศพร้อม